안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง CHIQUITA นั่นเองกับท่อนโซโล่นะครับในการโชว์ครั้งล่าสุดเลยกับการเต้นเพลงของรุ่นพี่ To Anyone นั่นเองนะครับในรายการการประเมินครั้งสุดท้ายของ BABYMONSTER ใน อี พี ที่ แปด ที่ผ่านมานี้ที่เราได้ดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ในการประเมินครั้งนี้นะครับ CHIQUITA เนี่ยได้ถูกรับเลือกให้เป็นท่อนโซโล่นะครับของการแสดงด้วย ซึ่ง CHIQUITA เนี่ยก็จะได้มาเต้นแบบว่าเดี่ยวๆเลยในเพลง Fire นะครับของรุ่นพี่ To Anyone กับท่อนตืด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 ท่อนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่จะได้มาเต้นโซโล่ครั้งนี้เนี่ย CHIQUITA ไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะครับทุกคนแต่ว่ามาเพราะความสามารถและก็คาริสมาที่มีเสน่ห์มากๆเลย ครูลีจองเนี่ยเป็นคนเลือกมาเองกับมือนะครับจากการคัดของ BABYMONSTER ทุกคนที่จะเต้นท่อนนี้ท่านี้เหมือนเหมือนกันพร้อมๆกัน แต่ว่าครูลีจองเนี่ยจะมองด้วยสายตาที่โฉบเฉี่ยวมากๆ แล้วก็เลือกมานะครับว่าใครที่เหมาะที่สุดที่จะได้โชว์ท่อนนี้เป็นท่อนโซโล่เดี่ยวๆเด่นๆตรงกลางเลย ซึ่ง CHIQUITA นะครับก็ได้รับเลือกให้ได้ท่อนนี้ไป แฟนๆเนี่ยดีใจกันสุดๆ และพี่ๆในวงเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้องนั้นทำได้ดีมากเลยจริงๆ และทันทีที่การประเมินเริ่มขึ้นนะครับ ท่อนนี้มาถึง CHIQUITA เนี่ยเต้นแบบดีสุดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มเสน่ห์ความสนุกสนานบนเวทีท่าเต้นที่เป๊ะมากๆทำเอาป่าหยางเนี่ยลืมตัวเลยนะครับ ยิ้มกว้างออกมาจนกล้องเนี่ยจับไปที่ป่าหยางปุ๊บก็เลยต้องรีบหุบยิ้มนะครับ แฟนๆเนี่ยแซวกันเต็มทวิตเตอร์แซวกันเต็มโซเชียลเลยว่าป่าหยางเนี่ยอดเอ็นดู CHIQUITA ไม่ได้จริงๆ เป็น fanboy number one โนหนึ่งของแท้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคอมเมนต์ชื่นชม CHIQUITA เนี่ยก็เต็มเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นใน Twitter เองก็ตาม หรือว่าในคลิปการประเมินนะครับ บอกเลยว่ามีแต่คนพูดถึงและชื่นชมว่าท่อนนี้คือเหมาะกับ CHIQUITA มากๆ สามารถที่จะ present ออกมาได้ดีสุดๆ และหลายคนก็บอกว่าเห็น CHIQUITA แล้วเนี่ยทำให้นึกถึงเลยว่าตอนเดบิวต์นั้นจะเป็นยังไง CHIQUITA จะส่องแสงเปล่งประกายขนาดไหน และก็ยังมีนะครับที่บอกว่า CHIQUITA นั้นเนี่ยโตมากๆ โตเป็นสาวแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าจะอายุยังน้อย แต่พอเวลาอยู่บนเวทีปุ๊บก็ดูไม่ต่างจากรุ่นพี่คนอื่นๆในวงเลย สามารถที่จะขยับอายุตัวเองขึ้นมาได้ทั้งๆที่เป็นมักเน่ แต่ว่าการแสดงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นมักเน่สมกับที่ CHIQUITA เป็น มันยิ่งไปกว่านั้นมันอีกระดับหนึ่งเลย ดูเหมือนว่าแฟนๆเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดว่าเป็นเพลงของรุ่นพี่ที่นำมาเต้นใหม่ยังไม่ได้เป็นเพลงของตัวเองเนี่ยยังถูกอกถูกใจขนาดนี้ ถ้าหากว่ามีเพลงของตัวเองเมื่อไหร่เดบิวต์อย่างเป็นทางการปุ๊บ เชื่อเลยนะครับว่าจะต้องได้รับคำชื่นชมเนี่ยมากกว่านี้แน่นอน สำหรับใครที่ได้ดูคลิปการเต้นของเด็กๆ BABYMONSTER ใน mission ของรุ่นพี่ To Anyone มาแล้ว ได้เห็นท่อนโซโล่ของ CHIQUITA แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง